ลุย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 นายอำเภอลาบราดอร์
ตอนทีมเวิร์ค
ฮ่าฮ่าได้ไอศครีมแสนอร่อยมาแล้ว เฮ้อ ว้าวเจ๋งมาก เออ เออเออ เออ เออ เออ
โดนี่หุ่นยนต์ได้ทำเสร็จแล้วนายทำมันพัง
เออเออเออ เออ เออ เออไอศครีมที่ฉันรอมาแสนนาน
หุ่นยนต์ของฉัน
ไอศครีมของฉัน
นายผิด
เธอผิด
นาย
เธอ
นาย
เธอ เออเออ เออเออ เออ โอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
มาฝึกกันเถอะเออ ทำไมติดกันล่ะเฮ้ยเออเออเออ เย้ โอ้
ไม่นะมันคือซุปเปอร์กาว เราต้องรอจนกว่ามันจะหมดฤทธิ์ถึงจะหลุดออก
เออว่าไงนะ
อืมแบบนี้ก็ฝึกไม่ได้หรอกใช่ไหม
เราทำได้
อ๋อ
ฝึกหลบหลีกเริ่ม
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้
ข้ามสิ่งกีดขวางเริ่ม
มันสูงขึ้นอีก เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฝึกการทรงตัวเริ่ม
เออ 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 ฮ่าฮ่าช้าจัง
นายสิช้า
เอ๊ะ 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 เออ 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 โอ้ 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 หิวจังเลย หอมจังว้าว เอ๊ะเอ๊ะ ฮ่าฮ่า สปาเกตตี้
พิซซ่าอ๋อ
สปาเกตตี้
พิซซ่า
เฮ้ยอย่าดึงฉัน
อย่าดึงฉัน
เดี๋ยว เฮ้ย หยุดเธอหิวกันใช่ไหม
เออใช่
พวกเธอควรร่วมมือกันสิหยิบสปาเกตตี้ก่อน แล้วค่อยหยิบพิซซ่า
ใส่ซอสมะเขือเทศหน่อยเออ
ทีมที่ดีทำงานร่วมกัน ไม่ใช่ทะเลาะกัน เราจะรีบไป ไปจับโจรตะภาพกันเถอะ
เราขโมยมาเยอะมากโอ้ให้ฉันบ้าง
บอสนี่ครับ
ระวัง อาหารปลอดภัย
ผมลุกไม่ขึ้น
เฮ้ย
ของฉันของฉัน
พวกโจรอยู่ในห้องสองห้อง เราจะต้องแยกกันนะโอเคหรือเปล่า
ไม่ต้องห่วงเราทำได้
นี่ตำรวจ วิ่ง
นี่ตำรวจ หยุดดันสิ
นายสิดันฉัน
โดบี้ ปาปิยอง เหรอ
จับเราไม่ได้หรอก
เหรอ
ไปเร็ว
หยุด ฮะ เฮ้ย เฮ้ย
นายเจอปัญหาแน่
เหรอเฮ้ย เฮ้ย เหรอเฮ้ย
ต้องให้ช่วย
เราแข็งแกร่งสุด
ๆเร็วเข้า
เราทำแบบนี้ไม่ได้
เราต้องร่วมมือกัน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเออเออเออโอ้
เออเจ้านี่เป็นอะไรเออ
พวกเราปิดเครื่องแล้ว
ไม่นะ
เราจะจับนายเฮ้ย ไอ้
ได้โปรดฉันลุกไม่ขึ้น
เงียบนะเราก็ลุกไม่ได้
ไม่มีใครหนีเราพ้นหรอก
โกดูที่มือสิ
อะ ดาวหลุดแล้ว
<laughs> มาจดบันทึกข้อคิดแสนสนุกกับนายอำเภอลาบราดอร์กันเถอะ เด็กๆ ทีมเวิร์กเป็นสิ่งที่สำคัญมากเมื่อประสบปัญหาบางครั้งเราก็แก้ไขคนเดียวไม่ได้ทำงานร่วมกันและช่วยเหลือกัน เราจะสามารถหาทางออกที่ดีกว่าได้ โปรดจำให้ขึ้นใจล่ะ